สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ ฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกนะครับบ้านลุงศักดิ์ฝนตกแล้ว โอ้แห้งเติบอยู่พี่น้องแห้งเติบอยู่ นะครับว่าจะเอา เอ่อ อ่า มูลงัวนะครับอ่าคันเป็นทางการก็มูลงัวเนาะเออนะครับบ้านเราก็สิเอิ้นขี้งัวนะครับ เอ่อขี้งัวที่อ่าลุงศักดิ์สั่งมานะครับ ที่สั่งมาไว้มื้อนั้นเนาะ มื้อนี้ก็ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับกับน้อง อ่าเขาเจ้าก็มาเอาเนี่ยเป็นบางส่วนนะครับ แต่ก็มาเอาเป็นบางส่วนแล้วล่ะนะ นะครับมื้อนี้ก็ว่าสิเอาไม้ไปยาย เอ่อนะครับไปยายไปโห้ยนะครับน้ำเหงาอ้อย นะครับเป็นอ้อยต่อนะครับ อ้อยต่อพู้นล่ะนะครับตั้งใต้เถียงนาลงไปพู้นล่ะ นะครับแล้วก็สิ ยายไปนะครับยายไป หลายเติบนะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตก โอ้ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง เออใส่ถุงมือบ่ได้แล้วอยู่กล้องก็ติงงอแงกงอแงก ถ้าใส่ถุงมือนะครับอย่าว่าลุงศักดิ์เด้อนะครับเพราะว่าเอ่อกล้องหยังคือบ่นิ่งแท้ตอนนี้ลุงศักดิ์กำลังใส่ถุงมือนะครับมันก็เลย อยากติงแน่นะ กล้องขยับหน่อยนึงนะครับ บ่เป็นหยัง อ่ามื้อนี้ก็ว่าสิมาใส่ ฝุ่นขี้งัวนะครับฝุ่นขี้งัวที่ได้สั่งมานะ อ่าก็ว่าสิย้ายมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีนะครับ วันเสาร์ว่าสิให้ <laughs> ลูกหลานย้ายซอยเนาะ อ่า มันบ่หนักดอกเนาะก็ใส่กระคุใส่หยังโรยไปแต่ว่าก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามีเด็กน้อยนำนะครับลุงศักดิ์ก็สิบ่ถ่ายก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่แค่นี้นะครับอ่าถ่ายเบิ่งให้แต่กระสอบนะครับ ว่าสิย้ายแล้วมื้อนี้ เพราะว่าฝนตก อ่าเมื่อวานก็ตกแรงเติบอยู่เปียกญ้อนนะครับพี่น้องน้ำหง อเจาะแอะแจะอยู่เนาะเป็นบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าอเจาะแอะแจะนะครับแต่ภาษาภาษาภาคกลางมันสิเรียกอิหยังก็บ่รู้เนาะ บ้านลุงศักดิ์ก็ฮ้องอเจาะแอะแจะอ่านะครับ เปียกญ้อนอยู่ นะครับเอ้า เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งอ่าอ้อยทางใต้ก่อนนะครับข้างล่างพุ่นเนาะเดี๋ยวสิให้ลูกน้องเอ่อใส่รถอีแต๊กหรือใส่รถอีแตนเฮาไป พุ่นละแล่นลงไปทางใต้ นะครับสิไปย้ายพุ่นเดี๋ยวลุงศักดิ์สิพาไปเบิ่งอ้อยก่อนนะครับ ให้เบิ่งอ้อยก่อน ไปเบิ่งอ้อยก่อนเลยนะครับ เอาลักกี้ก็มานำนะครับ อันนี้ก็ เป็นอ้อยนะครับอ้อยต่อโอ้กำลังแตก ยอดแตกก่อดีดีพี่น้อง อันนี้ก็ได้เอาขี้ไก่มาใส่แล้วนะครับ ขี้ไก่มาใส่แน่แล้ว นะครับเป็นบางส่วนต่อไปก็สิเอา ขี้งัวนะครับหรือว่ามูลงัว มาใส่อีกนะครับ อันนี้อ้อยที่ตัดไปแล้วนะครับตัดบางเดือนอ่า อันนี้ครับธันวาเนาะบาง ปีใหม่นี่นะครับโอ้กำลังแตกยอด นะครับแตกยอดหลายงามงามพี่น้องเลย ใส่เป็นบางส่วนนะครับขี้ไก่ก็ใส่ได้เป็นบางส่วนแล้วล่ะ ต่อไปก็จะเอาไปใส่ อ่า เอาเอามูลงัวเนาะขี้งัวมาใส่นะครับ อันนี้ก็ขี้ไก่แจบนะครับขี้ไก่แจบ ใหญ่ไปตลอดก่อน นะครับฝนตกมาใส่กะโอ้พอดีเลยนะครับงาม สำหรับมูลไก่เนาะนะครับ มูลไก่โอ้นี่คือยอด ยอดแห้งเนาะนอนก่อลงหรือบ่นี่ฮะ นอนก่อลงหรือมั่งเนาะ เออเดี๋ยวสิได้เอ่อเอายามาพ่นใส่แล้วนะครับ โอ้แตกยอดดีดีตัวละพี่น้องเนาะ นี่ อืม อ้อยขอนแก่นสามนะครับนี่นะครับ แตกยอดดีงามนะครับงามงาม เขียวนะครับเขียวชอุ่มเลย เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งทางใต้อีกนะครับมันเป็นจั่งใดนะครับสิ เอา เอ่อขี้งัวมาใส่ นะครับเมื่อวานนี่ก็ฝนตกคัก ชุ่มดีนะครับของอ้อเจาะไอ้แจอยู่ นะครับก็พอดีฝุ่น ฝุ่นก็สิเปื่อยลงแน่เนาะ ฝุ่นก็สิเปื่อยลงแน่แล้วล่ะ ย่างมาเบิ่งอ้อยท่านี้นะครับ ก็งามดีอยู่นะครับหลังจากตัดไปบาง เดือนธันวาว่าหันเนาะ โอ้กอนี่พี่น้อง กอนี่มันแตกคักแตกแน่แตกแตก อ่ากอแตกนอไหม นะครับปีหน้าสิทำเงินอยู่นี่เนาะกอนี่เนาะว่าแต่กอนี่เบิดทุกกอแล้วครับ สิทำเงินอยู่ ปีหน้าก็สิเป็นราคานะครับปล่อยเป็นราคาได้ปีหน้าเนาะ โอ้นี่คือใบคือหันอ่อนหลอดเอ็ดแหลงสิ พันกันนะครับ ใบอ้อยพันกัน โอ้มีหนูครับ นี่ หูหนูนะครับมีห้อยหนองหมาขวด หนองหมาขวดหลุมเป็นหลุมบักใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็คืออ้อยตัดไปว่าหันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แตกกอ ที่ได้บำรุงรักษาอย่างดีเลยนะครับ ช่วงนั้นก็อยาก เกิดบางแน่นะครับเพราะมันเป็นโพนนะพี่น้องเนาะเป็นโพน เป็นโพนแล้วก็ ดินมันแห้งครับนะครับ ดินแห้งครับ เนี่ยพี่น้องแตกก่อแต่ละก่อโอ้ยแต่สะอ่อนครับ ปีหน้าสิทำเงินอยู่ดอกกี้เนาะคันอ้อยเป็นราคาเนาะ สิลืมตาอาปากอยู่ได้ละเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศอ้อยนะครับ บรรยากาศอ้อยตอ งามๆอย่างมาเลาะเบิ่งบ่ได้เลาะโดนนะครับเพราะว่า ยากภารกิจหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็กำลัง ก่อสร้างนะครับกำลังก่อสร้างเรือนแต่ว่ายังมันไปหน้าหลังดอกครับ หาทำคลิป ส่ง งานพี่ยูเนาะ แล้วก็ส่งการบ้านนะครับ ส่งการบ้านพี่ยู แต่ว่าการบ้านเจ้าของบ่ค่อยได้ส่งดอกพี่น้อง เออ เออเว้าเล่นเว้าหัวไปแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ การบ้านเจ้าของก็สต็อปไว้ก่อนนะ ส่งการบ้านพี่ยูต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นใบอ้อยนะครับใบอ้อยโอ้มันถม นะครับ ถมแล้วหน่อบ่ค่อยขึ้นหน่อโอ้ยหน่อหักเบิดมื้อนี้ ใบมันไหลนะครับ เผาบ่ได้นะครับใบอ้อยเผาบ่ได้เลยนะครับมันก็ดี สองอย่างนะครับ ที่การบ่ให้ทางทางการเพิ่นบ่ให้ บ่ให้ไอ้เผาเผาอ้อยเนาะ บ่ให้เผาใบอ้อย ลุงศักดิ์ก็บ่ได้เผาหลายปีแล้วนะครับเบิ่งแต่อ้อยมันงามเพียงเนาะ มันเป็นทั้งปุ๋ยนะครับเป็นทั้งปุ๋ยนะครับใบอ้อยย่อยสลาย ใบอ้อยย่อยสลายก็สิเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักในตัวนะครับ แล้วก็ บ่ให้หญ้าเกิดเนาะครับเนาะ หญ้าก็บ่เกิด หญ้าก็บ่เกิดเราก็สิประหยัดต้นทุนก็คือการบ่ได้ ใช้สารเคมีโอ้อ้อยลำนี้เขาเจ้าบ่เบิด เนาะพี่น้องเขาเจ้าตัดเบิดเนาะลุงศักดิ์จ้างเขาเจ้าตัด มันเขาเจ้าบ่เบิดมันแห้งนะ ลำยาวเด้พี่น้องเนาะ ลำยาวแต่ว่ามันใช้บ่ได้แล้วมันแห้งแล้วมันเบาแล้ว ก็มีแต่สิสิถิ่ม ถิ่มไปให้มันย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักต่อไป นะครับ เออ สะออนนี่ดอกพี่น้องอ้อยปีนี้เนาะขนาดเป็นตอ นะครับก็ยัง งามอยู่เนาะยังงามอยู่ นี่อันนี้ก็ประมาณแปดไร่นะครับ ยาวนะครับ ยาวเลยสุดห้วยเลยนะครับนี่ โอ้เครือไม้ ต้องลบเครือไม้ออกไปนำเดี๋ยว ว่าซั่น เดี๋ยวมันจะเป็นวัชพืชที่ คุมอ้อยนะครับคุมอ้อยไว้อ้อยสิบ่งาม อ้อยสิบ่งามมันขึ้น ขึ้นยอดเลยมันเป็นเครือนะครับเป็นเครือ ภาคกลางมันก็จะเป็นเถาบ่เนาะ ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกเถาเนาะ อย่างเราบอกว่าลูกสักก็บอกไป เนาะ นะครับเป็นเครือไม้ ดึงออกก่อน เดี๋ยวจะคุ้มนะครับคุ้มอ้อย เนาะ งามอยู่นะครับงามอยู่ปีนี้ ขนาดตอ อันนี้ก็คือเป็นตอที่เอ่อที่สามแล้วนี่พี่น้องนี่ตอสาม เพราะว่าปลูกอ่าเป็นเป็นอ้อยตุลาเนาะตัดไปแล้วปีหนึ่ง ปีสองก็ตัดว่างหันเนาะครับอันนี้คือต่อที่สาม นะครับต่อที่สามแล้ว ก็โอเคอยู่เนาะ หญ้าก็เกิดบ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่ามันมีใบคุ้มอยู่ ใบคุ้มอ้อยเนาะ ก็ดีจังนึงเนาะเฮาก็มาหายางลกเอาโลด นะยางลกเอาเลยนะครับมันเกิด จังทรงผมจังซี่เฮามันเป็นทรงผมเก่า เฮาก็ลกออก โอ้ดึงบ่ขึ้นบ่ได้จอบมานำ มันขาดซื่อๆขาดเฮาก็ดึงออกเดี๋ยวค่อยเอาจอบมา มาคนออกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ได้ยินเสียงลูกน้องเอิ้นแล้ว ลุงศักดิ์ก็สิไป เอ่อเอา ปุ๋ยนะครับหรือว่าฝุ่น ฝุ่นงัวหรือว่าปุ๋ยคอกงัว นะครับปุ๋ยคอกหรือว่ามูลวัว มา มาหว่านก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังแรงใจด้วยดีตลอดมานะครับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ เฮ็ดสิ่งใด ทำสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาตรปรารถนาเด้อนะครับ บ่พอสิได้ก็ให้ได้บ่พอสิรวยก็ให้รวยนะครับ เฮ็ดไร่อ้อยไร่มันคือลุงศักดิ์นี่ก็ให้รวยเฮงๆปังๆคือกันนะครับ อ่าลุงศักดิ์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปปุ๋ยฝุ่นมาใหญ่กันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาไปยังหัน ลักกี้มานี่มานี่เร็ว มานี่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  ลักกี้ มานี่มานี่